ทำไมฉันไม่มีหน้าล่ะเนี่ย
อยากใส่ชุดเท่ๆบ้างอะแต่ไม่มี Robux เลย
ลาวาบัก
เอ้ย เสียงใครอะ
ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบักบริการเติม Robux กด gamepass แบบต่างๆ มากมาย วี พี Server ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไปสิครับ
เออ เออ ก็ได้ เอ้ยเอ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะเกเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบักงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อุ้ยทำไมมันกระตุกอะทำไมมันกระตุกอะ กับแมพ Speed draw นะคะ เย้ เย่แบบไม่มีความสุขเลยอะในเย่ใหม่สิ เย้ และในวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาวาดในโจทย์ที่มีแต่คู่รักค่ะ ต่อจากแบบว่าชายชายหญิงหญิงแล้วก็ต้องมีแบบคู่รักแบบทั่วไปแบบว่าชายหญิง ที่เห็นกันได้บ่อยๆใช่ไหม อุ้ยทำไมทำไมทำไมมันแหลกๆอะทุกคน ตอนนี้คือในเซิร์ฟมีกันอ่าก็เยอะอยู่ ตอนนี้เขากำลังแข่งวาดกันในโจทย์ผีนะคะ แล้วมาดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้เนี่ยเราจะได้หัวข้ออะไรกันบ้าง จะยากหรือเปล่าเนี่ย เวลาก็ให้น้อยๆอยู่ โอ้โหทำไมมันมันแหลกทำไมมันแหลกแล้วเนี่ย เออเออโอ้ทำไมมันแหลก วันนี้ก็กลับมาเล่นใน iPad เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอข้ามตอนที่เอ่อโหวตไปก่อนแล้วกันนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ โอเค ตอนนี้ได้ผ่านช่วงโหวตมาแล้วนะคะ ก็รออีกประมาณ ยี่สิบ วิ ถึงจะได้เข้าไปเล่น นก เป็นโจทย์คู่แต่ให้วาดนกจะวาดยังไงเนี่ย นกเป็นคู่ไงอ๋อนกเป็นคู่มา เริ่ม โอ้โอเคเสร็จแล้วค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมาก น่ารักมากเลยนกเป็นคู่ นกอุยนกน่ารักมาก แต่ว่ามันน่าจะมีคนว่าสวยกว่านี้ ขอให้สองแล้วกันค่ะยังแบบยังไม่สุดอู้อันนี้แบบกินหนอนด้วย น่ารักดีนะ เฮ้ยอันนี้ให้เท่าไหร่ดีให้ให้สามเหรอสามก็ได้อะมีกิ่งมงกิ่งไม้ ก็โอเค เอาแล้ว bird แบบนกนกแบบแฮวใช่ไหมแล้วมันมันมัน มันอะไรอะเอาไปหนึ่งแล้วกันนะ แล้วยังไง ยังไงเอ่ยอุ้ยอันนี้มีแบบมีวงมีวิวนะแต่ให้สองละกันมันเห็นแค่แบบนกกระจ้อยลอยอยู่ตรงนั้นนี่มันคืออะไร What is this เอ้ยมันก็คล้ายๆนกให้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 หนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่งอุ้ยมันเหมือนปลา มันไม่เหมือนนกอ่ะอุ้ยอันนี้มีสีด้วยอ้ายแต่แบบก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ให้สามก็ได้ค่ะ อุ้ยวันนี้มาแจกแต้มเหรอทำไมให้เยอะแปลกๆปกติให้น้อยกว่านี้ป่ะ เอ้ยก็ ก็นิดนึงอุ้ยน่ารักมากเลยแบบนกเป็นเขาเอ้ยอยู่ด้วยกัน คิ้วน่ารักมากต้องโหวตแล้วปะและผู้ชนะก็คือ ตะดือโอ้โหยขอบคุณมากเลยครับเยี่ยมจริงๆเลยมาถึงก็ชนะกันเลยโจทย์คู่นี่มันดีจริงๆก็ถ้าเราวาดตรงโจทย์อะนะโจทย์ต่อไปจะเป็นอะไร ไปดูกันเลย โจทย์ต่อไปมาแล้วค่ะได้แก ฝัน ฝันฉันฝันฝันถึงเธอ อุ้ยไม่ทันไม่ทันจะไม่ทันแล้วกอยจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว ว้า ว้าอุ้ยได้อยู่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 นะได้อยู่นะเออได้มันได้เลย ได้เลยสวีดีมก็ฝันแต่เป็นหนึ่งดาวแล้วกันเนาะหนึ่งดาวพรเนาะ เออเฮ้ยฝันน่ารักมากนี่ให้สามดาวเลยค่ะน่ารักมากเลยฝันถึงแบบว่าหนูแฮมสเตอร์น่ารักน่ารักฝั่งขวามือ นอน เฮ้ย what is this คืออะไรคะอันนี้ อันนี้แบบดูไม่ออกนะ เหมือนเป็นแก้วน้ำเลยอะแล้วก็มีหลอด มีแก้วน้ำ เป็นแล้วก็น้ำให้หนึ่งแล้วกัน ฝันร้าย อุ้ยโดนอะไรค่าหรอ น่ารักนะ ไปสองละกันอันนี้ <laughs> ไอตัวอะไรอะค้างคาว ตัวอะไรเอ่ย แต่ก็เออ น่ารักดีนะอุ้ยนี่ อันนี้นอนเฉยๆ อันนี้ไม่ฝัน อันนี้นอนเฉยๆ ก็เกือบตรงโจทย์งั้นเอาไป สองดาวก็ได้ อย่างน้อยก็แบบเกือบถูก เอ้ย ทุกคนเราวาดภาพให้มันเป็นคู่ไม่ใช่หรอ เอ้ย เมื่อกี้ก็คู่นี่หว่า ฝันถึง ฝันถึงที่รักไง เออ อันนี้มัน dream อ๋อ dream แบบ dream เนี่ยเนี่ยเป็นคู่ เป็นคู่ แบบเป็นคู่รักใช่ไหม ฝันถึงแบบ ฝันถึงผู้ชาย ฝันถึงแฟนอะไรเงี้ย เออ ได้อยู่ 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 เกือบ เกือบละ เกือบ เกือบ เกือบละ ถูกแล้ว เราว่าถูกแล้วเว้ย ว่าเป็นคู่ เออ ก็ฝันไป และผู้ชนะก็คือตะเด้ออุ๊ย ขอบคุณที่โหวตให้นะคะ น่ารักกันมากๆเลย แม่ ฝันถึงผู้ชาย เยี่ยมจริงๆ มา โจทย์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้โจทย์อะไร เออ เอาเป็นว่าโจทย์สุดท้ายจะได้อะไรเรามาดูกัน ภาพคู่ ภาพสุดท้าย มา เรนโบว์ โอ้โห คู่แบบเรนโบว์ เฮ้ย แอล จี บี ที ไง เฮ้ย ได้ อุ้ยแต่ แต่โจทย์มันบอกว่าเรา เราต้องแบบเป็นคู่ชายหญิงป่ะ เออ หรือเป็นคู่ชายหญิงก็ได้ ก็เป็น แอล จี ได้เหมือนกัน อีกคนนึงเป็นทรานส์อีกคนนึงเป็นผู้หญิงไง เออ ได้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  อ่าจะไม่ทันแล้วทุกคนมันขาดสีม่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเค ประมาณนี้แหละ ได้ จริง น่ารักมาก ชอบ ไอไลค์มาก เอ้ย เรนโบว์แล้วนี่มันคืออะไรก่อน อะไรไม่รู้นะคะ ขออนุญาตให้หนึ่งละกัน เหมือนแบบว่าเป็น <laughs> อกหักเหรอ หรืออะไรใดๆฉันก็ไม่รู้ อุ้ย เป็นแบบโลก candy candy แคนใจเหรอ ไปสามเลย น่ารักมาก เหมือนไอติมเลยอะว่าแต่ใส่รุ้งมีกี่สีนะ อ๋อมีเจ็ดสี อุ้ยนี่มีกบด้วย อุ้ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวไปสามดาวเลยค่ะ น่ารักมากมีกบด้วย แล้วก็ใส่ลุงน่ารักมากๆ อ่าอันนี้เป็นใส่ลุงเฉยๆ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่แบบ อาทิตย์แล้วมันได้สามอันนี้ก็ให้สามแล้วอ่ะแจกดาวเลยมา คลิปนี้คลิปแจกดาวจริง แบบอุ๊ยอุ๊ยปากกาตกลูกอู้อู้อันนี้เอาไปไปสามด้วยเลยเออ ใครตรงโจทย์มาให้สามหมดนะจริง ว่าน่ารักกันมากเลยอะเมื่อไหร่จะถึงภาพของเรา นี่ไงถึงแล้ว แอล จี บี ที บ้าไปใส่ลุงเลย เอ้ย น่ารักมากๆเลยค่ะ เบี้ยวด้วยนะ ความเบี้ยวอะแต่ก็นะใส่ลุง เสื้อใส่ลุงอู้อันนี้ก็เอาไปค่ะสามดาวเลยสามดาวทุกคนสามดาวทุกคนเลยอ่าและผู้ชนะก็คือตะดาโอ้โหยขอบคุณที่โหวตให้นะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ว่าแต่คนนี้เขาหายไปไหนนะเนี่ย โอเคก็ได้ที่หนึ่งทุกรูปเลย ขอบคุณทุกคนที่ให้ดาวมากๆเลยนะคะ โอ้โหต้องยี่สิบเจ็ดดาวเนี่ย เยอะมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากให้วาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลย บ๊ายบาย